สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าเราควรจะดื่มชาเขียวช่วงเวลาไหน จึงจะให้ประโยชน์สูงสุดกับร่างกายนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มชาเขียวเนี่ยควรจะเป็นช่วงเวลาระหว่างมื้ออาหาร การดื่มชาเขียวหลังมื้ออาหารไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่มันจะกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยออกมา แล้วทำให้วิตามินต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ควรจะดื่มชาเขียวไปพร้อมๆกับ มื้ออาหารนะคะ ไม่ควรจะกินอาหารไปด้วยแล้วก็ดื่มชาเขียวไปด้วยเพราะว่า มันจะไปยับยั้งการดูดซึมของอาหารในมื้อนั้นนะคะ เพราะว่าในชาเขียวเนี่ยก็จะมีสารพวกคาเฟอีนแทนนินนะคะ ถ้าหากว่าเรากินไปพร้อมอาหารเนี่ยบางทีเนี่ย สารอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปในมื้อนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกยับยั้งการดูดซึมนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มชาเขียวเนี่ยก็ควรจะเป็นระหว่างมื้ออาหารนะคะ หรือว่าหลังกินอาหารไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วบางคนนะคะก็สงสัยว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยดื่มชาเขียวเลยดีไหม แนะนำว่าไม่ควรค่ะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารได้นะคะ เพราะตอนเราตื่นนอนมาท้องเราอะยังว่างอยู่ แล้วอีกอย่างนะคะในชาเขียวก็มีคาเฟอีนด้วย พอเราดื่มไปตอนที่ท้องว่างเนี่ย คาเฟอีนก็จะออกฤทธิ์ ทำให้ร่างกายเนี่ยขับน้ำออกไปมากเกินไป อาจจะทำให้เราผิวพรรณแบบเหี่ยวย่นแล้วก็ผิวพรรณไม่ไม่ผ่องใสนะคะ ทางที่ดีควรจะ กินอะไรก่อนนะคะ ช่วงเช้านะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากกินอาหารมื้อเช้าไปแล้วเนี่ย สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่อยดื่มชาเขียวตามค่ะ และสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ แนะนำว่าให้จิบชาเขียวก่อนไปออกกำลังกายสักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนไปออกกำลังกายนะคะ มันจะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยกระปรี้กระเป๋าขึ้นนะคะ การ ดื่มชาเขียวก่อนออกกำลังกายสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงดีมากๆค่ะ และหากว่าใครอยากจะดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ สามารถที่จะจิบชาเขียวทั้งวันก็ได้ แต่ต้องเป็นชาเขียวอ่อนๆ คือชงชาเขียวอ่อนๆนะคะ ใส่น้ำไม่เยอะ แล้วก็จิบระหว่างวัน แต่ไม่ควรที่จะแบบดื่มไปเป็น แก้วๆแบบเยอะๆเลยนะคะ ในทีเดียวนะคะ ใช้ใช้วิธีการแบบ จิบไปเรื่อยๆระหว่างวันนะคะ ตวงไปสักหนึ่ง หนึ่งขวด หนึ่งกระบอกนะคะ ใส่น้ำเยอะๆเป็นชาเขียวอ่อนๆนะคะ สามารถที่จะจิบระหว่างวันได้เลย นั่นก็ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้ดีค่ะ นะคะ ที่กล่าวมานะคะก็เป็น ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดื่มชาเขียวนะคะ ถ้าเราดื่มชาเขียวได้ถูกช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายได้สูงสุดค่ะ